คุณเกตคะพี่เป็นคนสวดมนต์ตามรอบของวัดถ้ำเมืองนะค่ะแต่จะสวดเองในใจไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเปิดสวดตามไลฟ์นะคะในช่องทางต่างๆแบบนี้จะอยู่ในคลื่นกระแสบุญเดียวกันไหมคะคำตอบคืออยู่แน่นอนค่ะเพราะว่า ตอนรอบตรงนั้นนะคะมีคนสวดอยู่20คน100คนหมื่นคนแสนคนมีคนสวดอยู่เราสวดอยู่ตรงนี้ก็เขามีการสวดเขาก็อยู่กับคลื่นบทสวดเราก็สวดคลื่นของใจก็วนเวียนอยู่กับบทสวดเพราะฉะนั้นก็เป็นคลื่นของบทจักรพรรดิอันเดียวกันนะคะแม้จะไม่ได้เปิดโทรศัพท์ก็ตามต้องมาหลับตานึกภาพตามตรงนี้ก่อนว่าอันเนี้ยพอถามมาใช่ไหมคะจะมีความรู้สึกว่าการจะเข้าสู่คลื่นได้เนี่ยอ๋อจะต้องเอาโทรศัพท์มาเปิดมันเหมือนต้องรับสัญญาณมาก่อนต้องเห็นภาพถ้ำต้องเห็นรูปหลวงตาเป็นอย่างน้อยนะคะเราอาจจะรู้สึกแบบนั้นอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าคำว่าคลื่นหรือกระแสเนี่ยค่ะจริงๆมีจิตที่เป็นประธานเท่านั้นเพราะว่าถ้าหลับตาแล้วนึกภาพตามเกดนะคะว่าเกดเป็นคนเปิดบทสวดไว้ทั้งบ้านเลยนะคะแต่ว่าตัวเกดเนี่ยไม่ได้สนใจวันๆก็คุยแต่โทรศัพท์นะคะคุยงานเมาท์มอยหอยสังนะคะมัวแต่ทำอย่างอื่นเนี่ยจิตไม่ได้บันทึกคลื่นบทสวดก็นั่นหมายความว่าตามรอบของการสวดเนี่ยเกดก็บันทึกคลื่นอื่นอยู่แต่ในขณะเดียวกันนะคะคุณพี่รู้ว่าเอ้ยตอนเนี้ยประมาณบ่ายโมงเขากำลังสวดมนต์กันนะคะเขาที่วัดกำลังสวดมนต์กันคนทั่วโลกกำลังสวดจักรพรรดิตามรอบของถ้ำกันอยู่ เขาสวดปุ๊บคลื่นของใจเขาวนเวียนอยู่กับบทพุทธมนต์เพราะฉะนั้น คลื่นบุญอยู่กับบทพุทธมนต์คลื่นใจอยู่กับบทพุทธมนต์นี่คือกระแสพุทธมนต์บทกระแสบทจักรพรรดิละนะคะดังนั้นพอตัวเราสวดเนี่ยค่ะคลื่นของใจเราอยู่กับบทสวดอยู่แล้วฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นคลื่นเดียวกันเป็นกระแสเดียวกันอย่างที่หลวงตาบอกเพราะฉะนั้นสวดรวมตัวกันเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นกระแสแบบมากๆดังนั้นคำถามนี้เกดแอบคิดในใจนะคะว่าอาจจะกังวลว่าถ้าไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเปิดไม่ได้เห็นภาพวัดถ้ำหรือไม่ได้ยินเสียงจากจอตรงเนี้ยไม่ได้ยินเสียงคนอื่นสวดจะเป็นคลื่นเดียวกันไหมจะได้ยินหรือไม่ได้ยินแต่มันมีคนอื่นสวดตามรอบอยู่แล้วเขามีคลื่นส่งคลื่นพลังบุญไปที่หลวงปู่ดู่พระจักรพรรดิเราเองสวดในใจเราบันทึกบทจักรพรรดินึกถึงหลวงปู่ดู่นะคะก็เป็นคลื่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วคำตอบคือเป็นคลื่นเดียวกันไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องเอาโทรศัพท์มานั่งเปิดนั่งขัดสมาธินะคะบางคนนั่งรถหรือขับรถอยู่แต่พอตามรอบเนี่ยก็คือสวดเลยสิ่งที่เป็นประธานและกุญแจสำคัญนะคะคือจิตของตัวเราว่าจิตของเราอยู่ในกระแสไหนถ้าเกดคิดเรื่องผัดกับข้าวเกดคิดเรื่องจะไปกินของเกดคิดเรื่องนินทาคน กระแสและคลื่นใจของเกดมันอยู่กับเรื่องอื่นมันก็ไม่ใช่คลื่นบุญหรือคลื่นพุทธมนต์แต่ถ้าสมมติตามรอบสวดเนี่ยนะคะเรามีจิตสวดไปด้วยนะคะแล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วยบางคนอาจจะกินข้าวอยู่เนาะเพิ่งกินข้าวบ่ายโมงนะคะแต่ว่าจิตเนี่ยสวดไปด้วยนึกถึงอาหารไปด้วยก็เข้าสู่คลื่นแบบแวบๆนะคะดังนั้นถ้าสวดในใจ นะคะแล้วก็ตามรอบเนี่ยอยู่ในคลื่นเดียวกันกับทุกคนอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะฉะนั้นแล้วนึกภาพตามออกเนาะโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ใดๆไม่ได้เป็นตัวที่ชี้วัดว่าเราจะได้อยู่ในคลื่นเดียวหรือเปล่าความรู้สึกของใจความรู้สึกมี inner นะคะเป็นเนื้อเดียวกับบทสวดของเราตอนที่เราสวดคือสิ่งที่จะพาเราเข้าสู่คลื่นเพราะคลื่นของบุญคลื่นของบทจักรพรรดิคลื่นของการสวดพุทธมนต์มันจะเป็นความเบาเพลินสบายดังนั้นแล้วนะคะเราสวดทุกครั้งแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้ได้ว่าเรารู้สึกดีกับการสวดมนต์เนี่ยจิตมันเป็นเนื้อเดียวกับบทสวดก็เป็นคลื่นเดียวกันแต่ก็จะมีคำถามเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วถ้าไม่ได้สวดแต่จิตเบาสบายถือว่าอยู่ในคลื่นเดียวกันไหมคะก็ถือว่าอยู่ในคลื่นบุญนะคะแต่ว่าบทพุทธมนต์ไม่ได้เข้าสู่ใจแค่นั้นเองค่ะก็ต้องแยกก้อนกันเนาะบทพุทธมนต์ก็เวลาเราเอ่ยบทพุทธมนต์มันได้ยินกับหูเราแล้วปากเราก็ขยับอยู่มันมีสายใยอะค่ะเพราะฉะนั้นคลื่นของความเป็นพุทธมนต์ก็มาเราสวดมนต์นะโมพุทธายะเรารู้สึกถึงคำว่านะโมพุทธายะอันนี้คลื่นพุทธมนต์มันเข้ามา กระแสบุญกับกระแสพุทธมนต์ก็เข้ามาคู่กันแต่ถ้าสมมติพี่เกดอารมณ์สบายแค่เพียงอย่างเดียวเนี่ยมันก็มีแค่คลื่นของความเบาสบายอยู่กับใจของพี่เกดก็คือคลื่นบุญที่มันไม่ก่อกรรมทำเข็ญให้หัวใจเนี่ยมันหมกไหมหม่นหมองนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าน่าจะได้ไอเดียแล้วนะคะว่าสิ่งที่จะทำให้เราอยู่ในคลื่นอยู่ในกระแสบุญนั่นก็คือการที่จิตเราวนเวียนอยู่กับบทสวดเป็นเนื้อเดียวกับบทสวดหรือลงมือสวดมนต์ตรงนี้และมีความเบาเพลินสบายเป็นคลื่นเดียวกันแน่นอนตามรอบก็สวดเหมือนกันค่ะแต่ไม่เบาก็ยังดีนะคะก็พี่เกดแอบมั่นใจว่าต้องมีสัก1วินาทีแหละที่แวบแล้วลืมเรื่องอื่นได้ตอนนั้นล่ะค่ะเราอยู่เป็นคลื่นเดียวกันกับคนที่สวดมนต์ทั่วทั้ง3แดนโลกธาตุแล้วนะคะสูดหายใจลึกๆค่อยๆฝึกเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้มีวินัยในการรวมกำลังคลื่นพุทธมนต์คลื่นบุญอันมหาศาลจากการสวดตามรอบทำต่อไปได้เลยค่ะไม่ต้องเปิดโทรศัพท์ก็ได้นะคะสวดในใจบางคนเปิดโทรศัพท์หูไม่ได้ยินอะไรเลยก็เปิดเพื่อความสบายใจว่าฉันได้ยินเสียงสวดมนต์แต่เสียงสวดมนต์ไม่เข้าที่ใจเนี่ยค่ะมันไม่ได้รับคลื่นบุญเข้ามาที่ใจก็ไม่ได้บันทึกอะไรอยากอยู่ในคลื่นเดียวกันให้ใจไหลไปตามเสียงบทสวดของที่เราเปิดหรือไม่ก็เป็นการสวดในใจให้จิตวนเวียนอยู่กับบทสวดอันนี้แหละค่ะอยู่ในคลื่นและกระแสบุญเดียวกันอย่างแน่นอนหวังว่าจะได้ไอเดียนะคะสาธุค่ะ